ครับผมสวัสดีครับผม มาฝึกพิณมาฝึกพื้นฐานกันต่อนะครับพี่น้องช่วงนี้บ่ค่อยได้ฝึกสายขาดเพิ่งหาสายมาใส่เพิ่งมีเวลาว่างเพราะว่าเฮ็ดงานประจำนะครับเฮ็ดงานโรงงานมันก็เมื่อยในอย่างใดก็บ่ค่อยได้ฝึก ก็เพิ่งซื้อสายมาใส่ก็เลยเอาฝึกพื้นฐานกันต่อครับพี่น้องไปพร้อมกันเนาะครับ ก็ยังอยู่ในพื้นฐานแล้วครับผมก็ยังฝึกนิ้วแต่ผมผสมลายเขาแน่จักหน่อยผมเป็นคนที่บ่รู้ลายพิณนะครับพี่น้องเด้อแต่ผมสิพยายามฝึกพื้นฐานที่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกมาแล้วผมจังสิไปเอา ลายที่ว่านี่ผมก็ต้องไปถามอาจารย์ครูบาอาจารย์คือเก่าแล้วครับคืออาจารย์เดียววรวีนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ผมเองผมก็ ฝึกอยู่นำอาจารย์อยู่ครับแต่ผมยังฝึกพื้นฐานอยู่คือเก่าเพราะว่าผมบ่ฮู้จักลายพิณเลยแต่ก็พอเล่นได้แน่จักหน่อยจัก 2-3 ลายเพราะหยังเพราะ ผม พื้นฐานผมพอได้แล้วผมก็ลองฝึกลายใส่นะครับแต่สิ่งสำคัญผมก็ยังฝึกพื้นฐานฝึกนิ้วอยู่คือเก่าครับผม ฝึกพร้อมกันครับพี่น้องไปนำกันครับ มือขวามือซ้ายเนี่ยครับ คือถ้ามือขวาได้แล้วมือซ้ายได้แล้วผมก็ยังฝึกอยู่คือเก่าครับผมเพราะว่าให้นิ้วมันแตกออกให้มันเร็วนะครับพี่น้องให้มันคล่องว่าง่ายๆซะ ผมก็ยังฝึกอยู่จังซี่แหละคือเก่าพี่น้อง นะครับผม ยังฝึกจังซี่ไปเรื่อยแต่ว่าเนี่ยขนาดว่าผมบ่ค่อยได้ฝึกนะครับแต่ว่าเพิ่งมาฝึกอีกรอบหายไป เกือบเดือนครับพี่น้องก็ยังติดๆขัดๆอยู่คือเก่านะครับซึ่งเล่นเร็วก็ยังบ่ได้เลยสปีดเร็วก็ยังบ่ได้เลยเพราะอีหยังเพราะความคล่องพื้นฐาน มือขวากับมือซ้ายผม ก็ยังบ่คล่องหรือยังบ่แบบจังไดคือยังบ่ได้คล่องแบบพลิ้วเลยนะครับแต่ก็พอไหลได้พอไปได้แล้วจักหน่อยบัดนี้ ส่วนเรื่องลายเดี๋ยวผมจะไป สอบถามอาจารย์ศึกษากับอาจารย์เรียนรู้ฝึกไปกับอาจารย์อีก คือกันนะครับพี่น้องแต่ก็ใช้เวลาเนี่ยนะครับผม พิณผมมีเวลาฝึก มันเป็นสิ่งสำคัญอีหลีถ้าคนบ่มีเวลาเนี่ยมันไปช้าเนี่ยมันก็แล้วแต่คนนะครับเนาะ แต่ เราก็พยายามฝึกอย่าถิ่มนะครับผม ฝึกไปนำกันเด้อพี่น้อง ผมอยากแบบได้ความแลกเปลี่ยนคนใหม่ๆหรือว่าคนเก่าๆครูบาอาจารย์ก็ได้เข้ามาแบบเสนอแนะผมแหน่ว่าผมต้อง นิ้วไปจังแบบนี้แล้วก็ต้องไปจังใดต่อแบบใดต่อเอาลายเอาหยังจังใดนะครับแนะนำลายผมเข้ามาแหน่เด้อครับเด้อผมอยากรู้ลายผมอยากเล่นลายคือกันนะครับแต่ว่าผมก็ บอกอีหลีครับถึงแม้ผมจะได้ลาย แหน่แต่ผมก็บ่ถิ่มพื้นฐานแน่นอนครับเพราะว่ามันสำคัญเราต้องไล่ให้มันคล่องให้มันได้อีหลีนะครับผม จังใดก็ฝึกไปนำกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับพี่น้องสวัสดีครับผมแนะนำผมแหน่เด้อครับผมครูบาอาจารย์